สวัสดีครับ Socialcam นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอ่อตอนนี้บัสอยู่ที่ Universal นะครับ สวนสนุกนะครับของสิงคโปร์คนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ น่าตื่นเต้นมากสนุก ที่จะบอกว่ายังไม่ได้นอนเลย เลิกงานก็กลับบ้านนั่งคุยทั้งคืนรอเวลามาเที่ยวเนี่ย ออกจากบ้านเก้าโมงกว่า นะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ดูคนเยอะมาก มีแต่วัยรุ่นเต็มเลย นี่มีลูกโลก ลูกโลกสัญลักษณ์นี่หรือว่ามาถึงแล้วดูด้วย ดูดูนะครับคนเยอะมากจริงๆ ไม่ได้โกหกดูนะ ดูที่ต่อแถวซื้อตั๋ว ตรงนี้ นี่ดูโหย นี่ขนาดตอนนี้ เก้าโมงนะสิบโมงกว่า คนแน่นขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่ามาแล้วคนจะน้อยก็ไม่น้อยเลย ตอนนี้คนเยอะมากยิ่งตรงนี้นะครับ นี่คนดูคนต่อแถวกัน ข้างหลังนี่ดู ดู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  ตาย ไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปเป็นยังไงอะไรยังไง ก็เขาบอกว่ารู้สึกว่าจะตื่นเต้นมาก แล้วก็น่าสนุกด้วย เดี๋ยวก็จะ ถ่ายให้ดูเนาะว่าข้างในจะเป็นยังไง ครั้งแรกเหมือนกันครับที่เคยมา ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ พวกเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ แต่ว่า ทิ้งท้ายด้วยนี้แล้วกันเนาะนี่ลูกโลกสัญลักษณ์ Universal นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหม หมุนได้ด้วยมีไอน้ำด้วย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวบัสไปซื้อตั๋วก่อนเนาะบ๊ายบาย